สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้เราจะมาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ มารับชมรับฟังปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆที่ภาคเหนือเริ่มจากเขื่อนภูมิพลวันนี้ 59% ครับ เขื่อนสิริกิติ์ 47% เขื่อนแม่งัด 40% เขื่อนกิวลม 85% เขื่อนแม่วง 26% เขื่อนกิวคอหมา 75% เขื่อนแควน้อย 101% และเขื่อนแม่มอก 102% ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มจากเขื่อนลำปาวนะครับ 63% เขื่อนลำตะคอง 106% เขื่อนลำพะเพิง 96% เขื่อนน้ำอูน 66% เขื่อนอุบลรัตน์ 116% เขื่อนสิรินธร 91% เขื่อนจุฬาภรณ์ 100% เขื่อนห้วยหลวง 62% เขื่อนลำนางรอง 94% เขื่อนมูลบน 104% เขื่อนน้ำพุง 57% และเขื่อนลำแซะ 99% ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคกลางนะครับเริ่มจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้อยู่ที่ 102% เขื่อนกระเสียว 100% และเขื่อนทับเสลา 102% ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันตกนะครับมี2เขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์ 89% และเขื่อนวชิราลงกรณ์ 86% ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันออกนะครับเขื่อนบางพระ 89% เขื่อนหนองปลาไหล 116% เขื่อนคลองศรียัด 60% เขื่อนขุนด่านปราการชล 100% เขื่อนประแส 98% และเขื่อนนฤบดินทรจินดา 107% ครับ มาฟังปริมาณน้ำที่เขื่อนต่างๆภาคใต้นะครับเขื่อนแก่งกระจาน 92% เขื่อนปราณบุรี 84% เขื่อนราชประภา 77% และเขื่อนบางลาง 49% ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมชลประทานและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเจ Channel จนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจ Channel ด้วยนะครับเจ Channel ก็ทำช่องทำกินทำขายบ้านๆนะครับปลูกสวนน้อยปลูกร้อยร้อยอย่างนะครับผมมีหลายอย่างที่สวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับทำกินทำขายนะครับแล้วก็เที่ยว ที่บ้านนะครับบ้านๆของเจ Channel อยู่ลพบุรีนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Kick.